โอลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะทรายจะพาเพื่อนๆมาทำอะไรแซบๆกินนะคะ อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนร้าน เจวีหยุดกิน ingredient ได้ไหมอ่ะ วันนี้นะคะทรายจะพาเพื่อนๆมาทำยำนะคะแซ่บๆนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนก็ทำอยู่กับบ้านนะคะเจวีหยุดกิน ก็เดี๋ยววิธีการนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เป็นยำแบบบ้านๆนะคะ แต่แซ่บถึงใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ทำได้ไม่ยากด้วย ถ้าใครทำตามก็โอเค แต่ถามว่ามันเป็นสูตรเป๊ะๆไหมก็ไม่ใช่นะคะ สูตรที่อยากกินก็เลยอยากทำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะทรายมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แต่ว่าทรายแบ่งออกมาแล้วทรายก็เอามาละลายกับน้ำร้อนนะคะ มันจะได้ใช้งานง่ายเนาะใส่ลงไปเลย น้ำปลานะคะ น้ำปลา พริกตำไม่มีใช้พริกป่น ทำเยอะนะคะ ไม่ต้องตกใจ มะนาว ชิม โอเค หอมใหญ่ พวกเครื่องลูกชิ้น หมูยอ แครอท เห็ด ไข่แดงเค็ม ก็เอาไปลวกทั้งหมดให้มันร้อนนะคะ โอเค เราก็ส่งเอาแต่เนื้อนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ข้าวโพดค่ะ ถ้าใครมีผักใบเขียว ผักชี ขึ้นช่ายใส่ได้เลยนะคะ ใส่ไม่มีไม่ใส่นะคะ โอเค กินได้ เฮ้ยจะเวยูพุชชีส
So what?
เจาเวียใส่ชีสลงไปในยำค่ะทุกคน
Mm. You want try?
จริง ไม่เอา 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 ไม่ใส่ เจาเวีย ไม่ช
Try.
อบ
I know you like it.
ไม่ชอบแล้วจะใส่ทำไมบอกไม่เอาไม่เอามันไม่ใช่ยำบ้ากินยำวิชีส
Try new things.
อร่อยไหม กินผักไหม If I go to your country นะ I will find way to make this.
Mm, yeah. But this egg, I never seen.
I mean, with other thing in your country have. You don't have coconut sugar. I put normal sugar.
Uh-huh.
นะ
What about this?
I can put normal ball, the ball, any ball, fish ball, pork ball, chicken ball.
Look at this.
อ้วนนั่นน่ะ แม่ ไม่เอา อิ่มอร่อยกันมากเลยกินกันแบบบ้านๆนะคะก็อยู่กันสองคนก็กินกันง่ายๆแค่นี้นะคะไม่มีอะไรมากเนาะโอเคค่ะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย Adios. Bienvenido a Tailandia.
No, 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 no. That you don't say that at the end.
Adios.
Okay.
Muchas gracias. Chao.
Ciao.
ล้างจานได้